สวัสดีค่ะ วันนี้ทีเคพาทุกคนมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ พามาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ทีเคมาที่นี่บ่อยมากเลยค่ะ แต่ไม่เคยได้เข้ามาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าสักทีเลย วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆแวะเข้ามาชมบรรยากาศในนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะเป็นซุ้มขายอาหารขายขนม สายไหมทำสดๆเลยนะคะทุกคน ชั้นสองไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนใหญ่เป็นช็อป ช็อปขายเสื้อผ้า ข้างบนอะไรอะสวยจังเลย ที่นี่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะทุกคน ในเขมาก็หลายซอกหลายมุม แล้วก็มีลิฟต์โซนตรงกลาง สะดวกสบายมากๆ ปลาวาฬ ทีเคพาทุกคนขึ้นมาชั้นสาม ชั้นสองขายเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ เป็นโอ้ร้านนี้น่าสนใจมาก Music Collection สวยอันนี้เป็นช็อปโมบายทุกคน โดยรวมส่วนใหญ่ก็คือขายโทรศัพท์ทุกคนแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเครือข่ายมือถืออืมเป็นโรคกลัวความสูง แต่ก็ชอบไปที่สูงๆเนาะกรอบรูปนั้นสวยๆมากเลยอะทุกคนพาทุกคนเดินเดินดูรอบๆชั้นนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพาขึ้นข้างบนข้างบนเป็นสำหรับศูนย์อาหารทุกคน เป็นร้านอาหารซุ้มขายอาหารโอ้ร้านอาหาร ชั้นนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าเด็กด้วยนะทุกคน ถ้าใครมองหาสินค้าเสื้อผ้าเด็กชั้นนี้เยอะ อ๋อ เป็นศูนย์ เป็นโรงหนังทุกคน หนังใหม่เข้าโรง เป็นเมเจอร์ ข้างบนเป็นเหมือนศูนย์เด็กเล่นนะทุกคน มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ อันนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นร้านอาหาร ร้านขายกิฟต์ช็อป อืม โดยรวมก็คือห้างเขาดีค่ะทุกคนสงบดี แล้วก็คนก็เยอะเหมือนกันอยู่นะ วันนี้วันเสาร์ คนอาจจะเยอะหน่อย อืม โตโยต้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทุกคน อุ๊ยสีนี้สวย เราชอบน้องคันนี้อ่ะ แต่คนสนใจเยอะมากเลยทุกคน อืม ราคาเริ่มต้น สี่แสนเจ็ด จนถึงสี่แสนเก้านะทุกคนน่ารักมาก เป็นรถในฝันเลยแหละ ไข่ขนมเขาน่ารักจัง ขอบคุณค่ะ ข้าวมันไก่ อืม พาเพื่อนๆมาหาอะไรอร่อยหน้าเมเจอร์กิน หน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้ามีเยอะเลยค่ะทุกคน
สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท
ขนมจีนน้ำยา ซูชิ ข้าวไข่เจียว สุดท้ายนี้ที่เคฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้โอกาสหน้าพาไปที่ไหนอย่าลืมรับชม วันนี้พามาหาของกินที่ฝั่งตรงข้าม ด้านฝั่งเมเจอร์ของกินเยอะมากทุกคน ไว้ใครแวะมาที่นี่ก็แวะกันมาได้นะคะ วันนี้ที่เคต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย